ในเรื่องของโครงการพาน้องกลับมาเรียนเนี่ยนะ วัตถุประสงค์หลักๆก็คือต้องการที่จะพานักศึกษากศนที่หลุดพ้น หรือ ไม่ได้ลงทะเบียนในภาคเรียนที่ผ่านมา กลับเข้ามาเรียน เข้าสู่ระบบการศึกษาของกศน ต่อไป ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับ มีประชากรหลายชนเผ่านะฮะ กลุ่มชาติพันธุ์ ก็มีนะครับ แล้วก็มี บุคคลทั่วไปนะครับที่ จบการศึกษาออกมาแล้วไม่ได้เรียนต่อนะครับเราก็มาเรียนกศน หลังจากที่เรียนกศนแล้วส่วนหนึ่งหลุดออกไป ก็เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาเศรษฐกิจก็คือ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปทำงานนะออกไปแล้วคือไปทำงานไม่ได้ทำงานอยู่ที่เชียงรายไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด อย่างเช่นไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ในเมืองเศรษฐกิจทั้งหลายนะอันนี้ก็คือเข้าไปทำงานในเมือง ทำให้ส่วนหนึ่งหลุดออกมาอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งอยู่บนภูเขา อีกส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากเป็นเมืองชายแดน เมืองชายแดนนี่ก็มีความสำคัญเพราะว่านักศึกษาส่วนหนึ่งก็จะข้ามมาเรียน นะข้ามมาเรียนเพราะเกิดสถานการณ์โดยเฉพาะในเรื่องของโควิดมีการปิดประเทศก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาเรียนได้ก็หลุดออกไป อันนี้เราก็จำเป็นจะต้อง ไปติดตามนะเมื่อกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในเรื่องนี้ พาน้องกลับมาเรียน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงราย ในฐานะเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่กำกับดูแล การจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ก็จะมีบทบาทสำคัญ ในการที่จะ ให้สถานศึกษาติดตาม พาผู้เรียนหรือพาน้องกลับมาเรียน สถานศึกษาก็ จะ ไปติดตามผู้เรียน ในการติดตามผู้เรียนพาน้องกลับมาเรียนเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะไปเคาะประตูที่บ้าน ไปติดตามตามรายชื่อที่อยู่นะว่าคุณยังอยู่ไหมมีตัวตนไหมชื่อที่เนี้ย นะสมมุติว่านายเอเนี่ย ยังอยู่ไหม มีตัวตนไหมเราก็จะไปตามที่บ้าน ถ้าตามเจอถ้าเขาไม่ได้ไปทำงานหรือไม่ประกอบอาชีพก็จะชวนกลับมาเรียนซึ่งอันเนี้ยก็พบไว้มีส่วนหนึ่งที่กลับมาเรียน อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่สามารถตามตัวได้ ก็คือหายไปเลยไม่สามารถตามตัวได้ถามผู้ปกครองหรือถามใครก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน อันนี้ก็ไม่สามารถพากลับมาเรียนได้อีกส่วนหนึ่ง ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็ให้ไปเรียนอยู่ในที่ทำงานที่อยู่ต่างจังหวัดที่เรา เราทำงานอยู่อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็กลับไปเรียนนะฮะ อีกส่วนหนึ่งไม่ประสงค์จะจะเรียนแล้วเพราะว่าเนื่องจากเรื่องของเศรษฐกิจต้องไปประกอบอาชีพทำงาน อันนี้ส่วนนี้เราก็จะ ให้ในเรื่องของการฝึกอาชีพ ไป เนี่ยอันนี้ก็คือพาน้องกลับมาเรียนของสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย
ค่ะนางอภิญญาแป้นนอกผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเองเราก็มีนโยบายว่าให้คุณครู ที่ดูแลนักศึกษาของตัวเองนะคะ ลองตรวจสอบดูนักศึกษาว่าคนไหนที่ไม่สามารถที่จะมาลงทะเบียนเรียนได้ให้ไปติดตามแล้วก็หาสาเหตุนะคะว่าเหตุผลเพราะอะไรนักศึกษาถึงไม่มาลงทะเบียนเรียนและเหตุผลที่ไม่มาเรียนเรื่องปากท้องเขาต้องไปประกอบอาชีพเพราะว่านักศึกษากศน.ส่วนใหญ่แล้วเป็นวัยแรงงานนะคะซึ่งเขาจะต้องทำมาหากินฉะนั้น เขาจึงเห็นความสำคัญของการประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ก่อน
เพราะว่า ปากท้องมันสำคัญ ค่ะ เออเพราะว่าทำงานประจำไปด้วยแบบนี้ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะตอนนั้นก็เลยหยุดเรียนไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่างานตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะคะหนูก็ไม่ได้ไปเรียนทุกอาทิตย์แต่ก็ตอนกลับมาค่ะก็คุยกับครูเขาเอาค่ะว่าแบบเออหนูก็ยังไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าหนูอยากกลับมาเรียนหนูยังอยากได้วุฒิอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบว่ากลับมาเรียนก็ได้แต่ว่าก็พยายามมีเวลาให้ครูอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปลิโอหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะลำบากค่ะใช่ค่ะพ่อแม่ต้องไปส่งบางทีแกอาจจะไม่ว่างบ้างอย่างเงี้ยค่ะทำงานอาจจะไม่มีเวลาบ้างมาส่งหนูก็ต้องแบบนั่งวินมาเองเงี้ยค่ะ ก่อนที่ ยังไม่ได้ผ่าตัดมันจะใช้ปลายเท้าในการเดิน เงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่า หลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วมันก็ใช้ชีวิต ง่ายขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เออที่จริงหนูจะจบเทอมที่แล้วนะคะแต่ว่า หนูมาสอบไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ ครูก็เลยแบบว่า ให้ ให้มาสอบตอนบ่ายแทนแต่ว่าหนูก็ มาไม่ทันอยู่ดีอะค่ะก็เลยครูก็เลยแบบว่าให้ลงเรียนใหม่ ไว้มาจบเทอมนี้แทนอย่างเงี้ยค่ะ
แนวทางป้องกันที่จะให้นักศึกษาหยุดเรียน ก็คือหนึ่งนะคะเราจะมีวิธีการเรียนที่หลากหลาย คือนักศึกษาที่ไม่ ไม่มีเวลาว่างที่จะ มาพบกลุ่มนะคะเราก็สามารถให้เด็ก เรียนทางออนไลน์ได้หรือไม่ก็เรียนแบบ on hand นะคะคือไม่ต้องมาพบกลุ่มเพราะว่าอันนี้เราเป็นการช่วยช่วยให้นักศึกษาเนี่ย ได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ตามความต้องการของนักศึกษาเองนะคะด้วยวิธีที่หลากหลายที่กศน.อำเภอแม่สายได้ดำเนินการอยู่ณขณะนี้ค่ะ
ในส่วนของการป้องกันไม่ให้นักศึกษาหลุด ออกจากสถานศึกษาหรือหลุดออกจากที่เรียนเนี่ย เรามีหลักๆก็คือทำยังไงให้นักศึกษาตระหนักเห็นความสำคัญของการศึกษา นะครับตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาว่าการศึกษามีผลต่อการดำเนินชีวิตของเขาอย่างไง นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือมีกิจกรรมให้เขาทำ นะฮะกิจกรรมที่เน้นย้ำเกี่ยวกับการอาชีพที่ใกล้ตัวเขานะให้เขาได้แสดงออกนะมีเวทีให้เขาได้แสดงออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพก็ดีนะฮะหรือเรื่องที่จะสามารถไปต่อยอดอาชีพได้ อย่างเงี้ย สามารถทำให้เขาได้ตระหนักเห็นความสำคัญก็จะไม่ย้ายออกจากถิ่นฐานไปไหนนะครับหนึ่งได้เรียนสองมีอาชีพมีงานทำต่อไป ครับ
หนูอยากเอาวุฒิม หก ไปต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนรุ่นที่เริ่มมาเรียนด้วยกันนะคะช่วงม.ปลายอ่ะก็ใกล้จะจบกันหมดแล้วแต่ว่าหนูก็เพิ่งจะกลับมาแบบเนี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ายังอยากได้วุฒิเพราะว่าอยากไปเรียนต่อมากกว่านั้นเงี้ยค่ะอยากได้วุฒิป.ตรีอยากได้ปริญญามันรู้สึกว่ามันหางานง่ายขึ้นเงี้ยค่ะก็เลยอยากมาเรียนค่ะ